I can do it. I can do it. ดูนะจะมีชมเวด้า
โอเคไหมก้าโอเคไหม
ของนามิ
โอเคใช่ไหม
อันนี้ของนามินะอันนี้ของนามิด้วย ไม่เอา อันนี้ของนามิหมดเลย ของนามิหมดเลย เอาไว้ทำตะอันนี้เอาไว้ ทำสีเขียวเอาไว้เวลด้านแบบนี้แล้วอันนี้เอาไว้ ไม่ใช่แบบนี้ อย่าเอาอย่าเลยนะ อย่าเอานะ ใช่อย่าเอาเดี๋ยวปล่อยให้น้องโดนดี
อะไร เฮ้ยพี่มิเพื่อนรักจัง
ลูก
พูดเก่งจัง
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮักกี้ Well Dutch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  พรุ่งนี้
ลูกมองไม่เห็นนะ
พรุ่งนี้เราไม่ก็จะมาทำไม่ใช่เวลตัง ไม่ได้ ดาเวลตัง ของนามิ มาแล้วค่ะ อันนี้ตัดผมแบบนี้
กรรไกรเหรอลูกเป็นกรรไกรเหรอฮะ กรรไกรตัดผมเหรอ กรรไกรใช่ไหมโอเค
ตัดผม
เขาเรียกกรรไกรใช่ไหม
กรรไกรตัดผมไม่ของนามิ ชิก้าก็มีนี่นา
เออทิก้าเอานี้ทิก้าเอานี้ลูก ทิก้ามาเอานี้
อะไรก็ได้
อ่ะพี่มิให้แล้วเออ ทำไมต้องแย่งด้วยอ่ะเยอะแยะหมดเนี่ย
อย่าพูดหามูลีหามูหามูชักกี้ หามูลี เหนื่อยจังเลย หนึ่ง สอง สาม
<laughs>
สี่ ห้า หก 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 คือ I don't know. เอาลูกผีคือไม่ใช่กันได้ตัดกันได้ตัด
โอโอนานาโอโอนานา
กันไกรตัดผม
โอโอเอนา
กันไกรตัดผ
เอากันไกลตัดผมตัดผม
ม
โอโอนานา
ตัดได้นะตัดผมได้ไหมกันไกรตัดผม กันไกรตัดผม
โอเคโอเคกันไกลตัดผม
ไม่ให้ ให้ก็ได้ ไม่ น้องไม่เอาอ่ะ อยู่